ดูสิคะทุกคน ปรุงดินสูตรนี้กิ่งใหญ่ดอกใหญ่มากๆนะคะ
เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรแล้วนะคะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดเศษอาหารในครัวเรือนแล้วก็ดิน ทุกคนลองเอาไปทำตามกันนะคะเป็นสูตรที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนเลยนะคะแล้วเราก็ยังกำจัดหญ้าในสวนของเราแล้วก็ยังกำจัดเศษอาหารในครัวเรือนของเราโดยไม่ต้องเอาไปทิ้งให้เหม็นนะคะ นายตื่นสายของเรากิ่งอวบกิ่งใหญ่มากเลยนะคะผลจากการเราหมักหญ้าสด ที่เราถากถางในสวนของเราแล้วก็เอามาใส่กระถางเข้าไว้แบบนี้
ปกติแล้วเวลาเราทำสวนนะคะ เราก็จะมีการตัดหญ้าถากถางหญ้าหรือถอนหญ้านะคะ เราก็ไม่เอาไปทิ้งนะคะ เราก็จะเอาหญ้าเนี่ย ทุกๆอย่างเนี่ยมาใส่ไว้ในภาชนะ นะคะ อย่างเช่นยางรถยนต์กระถาง หรือว่าตะกร้าก็ได้นะคะ เอาใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็เราจะย่ำให้แน่นๆเพื่อที่จะไม่ให้เขายุบตัวลงเยอะนะคะ เพื่อที่เวลาเราจะปลูก อะไรลงไปเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเติมดินเติมปุ๋ยลงไปแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาเศษอาหารเนี่ยมาใส่นะคะ ใส่ลงไปด้วยเพื่อเพิ่ม ปุ๋ยข้างในให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ให้สารอาหารครบมากขึ้น เสร็จแล้วเราก็เอาดินเนี่ยมาเทินเข้าไว้เพื่อเราจะปิดนะคะ ปิดไม่ให้แมลงวันมาตอมหรือว่าให้ความชุ่มชื้นกับปุ๋ยข้างในนะคะ วันนี้ก็ได้สิบวันแล้วเราก็จะมาคุยให้เพื่อนๆดูนะคะว่า เขาจะย่อยสลายแล้วหรือยังหรือว่าจะมีเศษอะไรบ้างที่ยังเหลืออยู่ ปกติแล้วเราก็จะปลูกคุณนายตื่นสายหรือต้นไม้ลงไปเลยนะคะแต่ว่าจะมีข้อ แนะนำอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราจะไม่ปลูกต้นกล้าลงไปนะคะเพราะว่ากระบวนการหมักเขากำลังทำหน้าที่อยู่เนี่ยเขาจะเกิดอาการร้อนทำให้ต้นต้นกล้าของเราเนี่ย เหลืองเฉาตายได้นะคะเราจะเป็นการโรยเมล็ดพันธุ์ลงไปหรือว่าโรยกิ่งคุณนายตื่นสายที่เราสับลงไปหรือว่าที่เราปักก็ได้เพราะอะไรคะเพราะว่า กิ่งคุณนายตื่นสายหรือ การสับหว่านหรือว่าการปักเนี่ยเขายังไม่มีรากนะคะการกระบวนการหมักเนี่ยเขาจะกระทบกับ รากอ่อนๆของต้นพืชนะคะ ถ้าเราจะเอาพืชที่มีรากอ่อนๆไปปลูกเนี่ยก็จะยังปลูกไม่ได้นะคะแต่ถ้าเราเอาพืช ที่ยังไม่มีรากเช่นการหว่านเมล็ดลงไป หรือว่าการ ปักกิ่งคุณนายตื่นสายลงไปเนี่ยเขาจะไม่มีผลกระทบอะไรนะคะ เราสามารถทำได้ค่ะ อันนี้ก็คุณนายไอเดียก็จะขุดขึ้นมาแล้วก็กระจายให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขากระบวนการย่อยสลายของเขาภายในสิบวันเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ โดยไม่ได้ใส่น้ำหมักอะไรเลยนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆมีน้ำหมักโรยลงไปนะคะรดลงไปก็เขาก็จะยิ่งย่อยสลายได้มากกว่านี้นะ อันนี้ทดลองก็คือเราจะไม่ใส่น้ำหมัก อะไรลงไปเลย เรารดน้ำเปล่าๆอย่างเดียวนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยหมักพืชสด แล้วก็มีสารอาหารครบเลยนะคะ เพราะว่าเราใส่เศษอาหารลงไปด้วย ในเศษอาหารของเราเนี่ยก็จะมีกระดูกสัตว์ มีข้าวนะ มีเปลือกไข่ มีทุกๆอย่าง น้ำแกงน้ำมันได้หมดเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแกลลอนพลาสติก ที่คุณนายไอเดียเอาหญ้าสด มาใส่เข้าไว้นะ เอาหญ้าสดแล้วก็เอา เศษอาหารในครัวเรือน เอาหญ้าสดใส่ก่อน แล้วก็เอาเศษอาหารใส่ตาม แล้วก็ใช้ดินดินธรรมดาของเราเนี่ยนะคะ เทกลบลงไปแล้วเราก็ เอาคุณนายตื่นสายปักลงไปนะคะ เนี่ยก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องรอหมักให้เปื่อยแบบนู้นนะคะ เราไม่ต้องรอหมักให้เปื่อยแบบนู้น เพราะว่า เวลาเราปักกิ่งคุณนายตื่นสายลงไปเนี่ย รากเขายังไม่เกิดนะคะ พอรากเขางอกเนี่ย การย่อยสลายข้างล่างเนี่ย ก็จะเป็นกระบวนการที่สำเร็จได้พอดีเลยนะคะ ช่วงเวลาที่เขาย่อยสลายเนี่ย คุณนายตื่นสายของเราก็กำลังจะฟื้นตัวพร้อมที่จะมีราก พอเขาออกรากขึ้นมาเนี่ย กระบวนการย่อยสลายเขาก็จะ ย่อยสลายได้พอดี พอดีกับ ที่รากเขาเกิดพอดี เขาก็เลยไม่มีการกระทบกระเทือนเกี่ยวกับความร้อนหรือว่ากระบวนการหมัก ปุ๋ยที่หมักอยู่ใน ในกระถางนี้นะคะ ก็เราก็เลยทำได้โดยไม่ต้องหมักก่อนนะคะ ส่วนอันนู้นคุณนายไอเดียก็หมักเข้าไว้แล้วคุยให้ดู ดินอันนี้เราก็พร้อมที่จะเอาไปใส่ หรือเราจะไปใส่กระถางปลูกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราผึ่ง ผึ่งให้ เขาแห้งๆสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กระถางแล้วก็ปลูกหรือ ทุกคนจะเอาไป ผสมกับดินก็ได้ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักของเราที่เราหมัก ที่เราหมักเขาไว้ใช้ได้เลย เราหมักครั้งเดียวเราใส่ครั้งเดียวนะคะเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรแล้วนะคะก็คือเราก็ปักลงไปก็จะได้แบบนี้เลย นี่ค่ะ กิ่งคุณนายตื่นสายของเรากิ่งอวบกิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะนี่เลยค่ะเป็นผลจากการเราหมักหญ้าสด ที่เราถากถางในสวนของเราแล้วก็เอามาใส่กระถางเข้าไว้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ กิ่งเขาจะใหญ่มากนะคะนี่ อันนี้เราก็ปักไปได้สิบวันเหมือนกันนะคะนี่เลย ข้างล่างนี่ก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดแล้วก็ น้ำน้ำเซาข้าวหรือว่า เศษอาหารในครัวเรือนแล้วก็ดิน ดินเนี่ยเราจะใช้ดินเหนียวหรือว่าดินร่วนก็ได้ค่ะ ได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนลองเอาไปทำตามกันนะคะเป็นสูตรที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนเลยนะคะแล้วเราก็ยังกำจัดหญ้าในสวนของเราแล้วก็ยังกำจัดเศษอาหารในครัวเรือนของเราโดยไม่ต้องเอาไปทิ้งให้เหม็นนะคะ วันนี้ก็คิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณนายไอเดียด้วยนะคะคุณนายไอเดียจะเอาคลิปดีๆมีสาระมาฝาก ทุกๆคนเยอะๆเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อุ้ยดูสิคะทุกคน กิ่งอวบกิ่งใหญ่กิ่งคุณนายตื่นสายของเราเนี่ย กิ่งอวบขนาดนี้เนี่ย ดอกใหญ่แน่ๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะดอกใหญ่มากๆนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะสูตรนี้ได้ผลแน่นอนพืชพริกผักต้นไม้ผัก สวนครัวทุกอย่างเลยค่ะ กิ่งใหญ่มากๆดอกใหญ่มากๆเลย